ผมอยู่ที่โต้รุ่งยโสธรครับ ก็มาเจอร้าน ส้มตำคนรอเยอะมากเลย ต้องเป็นร้านดังแน่นอน
ไม่ดังหรอกค่ะจะเจ๊งแล้ว โอ้ยจริงผู้เดียวนี่ล่ะ ใจกับของมันเฮ็ดบ่ทัน เงินเหี่ยบ่อยากได้เงิน ถ่ายคลิปบ่ค่ะระวังผีหลอกค่ะอยู่ข้างหลังเด้อ เจ้า
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านตอแหลค่ะ
มีชื่อร้านไหม
ตอแหลเจ๊ง
ไม่ก็พี่จะบอกว่าอาหารจะแซ่บเนาะมันก็ยากนะ ก็เลยขายดี
ร้านนี้แซ่บป่ะครับ
ครับ
อย่าไปเชื่อเด้อค่ะ
บ่เชื่อก็ซื้อซิม
เป็นผู้
คนบ่เคยเห็นเขาว่าเขาตำแหลก
ภาพของเราอันแยกสำเนาไว้บ่ ถามผู้ใดบ่ค่อยตอบ
อะไรคะถามหนูบ่ค่ะ
แต่มึงผิดบ่ว่าซั่นลางอย่าง
เอาไปถุงเดียวกันเลย
เออ
เขาหูรสชาติแล้วว่ามันแซ่บ ก็เลยมีผู้ใดตำ
ก็อยากต่ำมันเป็นถาดก็ยังกินสูง
พี่หนูเอาแบบนี้ถุงนึงนะคะ
เดี๋ยวนะคะนานนะคะ บอกเผื่อไว้เลย
อาร์ตจะมาต่ำประท่าน
แม่นอยู่คนขายซอยกับบ่มี
บ่
เฮ็ดผู้เดียวครับ
บ่เฮ็ดซ่าๆซื่อๆนี่ล่ะ
บ่บ่อยากขาย
เขาบ่อยากขาย
เพราะอะไรดีก็มีไผหนี
ถามยังมากทุกอย่างเขาบ่ตอบความจริงแล้ว ถั่วนี่ฝักละบาทนะ สิบฝักสิบบาท
เอาก็ตำไปในคนตำเจนั่นเลยนะ
ของเจ๊เอาเพจกันบ่
เผ็ดเปรี้ยว
ภายในสามมื้อรับรองจะบ่ติดหรอกภาพ
โคกนี่คือเป็นตะเพชรนะครับ
เผ็ดยังว่าเผ็ด
สัมภาษณ์ลูกค้าแล้วอย่ามาสัมภาษณ์แม่ค้า
เผ็ดแบบหน้าตายแม่มึงตายบ่บอกแต่คนไปซอยอยู่คนอยู่กรุงเทพ พ่อก็จะเอาตอนยามึงตาย
ของเฮาเผ็ดกันบ่
แม่ก็ตายแล้ว
เผ็ด ต่อไปเป็นปลาเด้อ โอ้ยบ่แม่นไหม
นี่คือตำป่าใช่ไหมพี่
พริกติดครก พริกติดครก
นี่จะเป็นบอกครับ อ๋อมันไป
อันนี้ที่พี่สั่งใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้แล้วเขาจะตามให้ใครแล้วแต่คนขาย
สิบห้า เอาอย่างเดียวบ่
ไม่เข้าใจเห็นไหม ลูก
นี่อันของใครเอ่ย
ของน้องนี่ สิบห้าบาทก็ สิบห้า อ๋อนี่คน
ขยันเนาะมือก็ยังขีดปูด
คน คนเดียวแล้วก็พอแล้ว
เชื่อกับล่วงท่อนเงินไปไหนก็ได้
สิบห้าบาท
เออ ให้มีเหรียญมากินแบ่งกันอมในเด้อ
นี่เด้อไม่โยมบ่
เอาอย่างเดียวบอก
โอ้สุดยอด
มีภาษีมันสุดยอดปะ นี่ละ แล้วก็ต้องเชียร์เขา
อันไหนเพิ่นหัว หก
อันนี้เรียกตำอะไรอะครับ
อันนี้ตำธรรมดาตำปลาร้า
อ๋อ
ภาษาบ้านนอกกับตำบักตำปลาแดก อันเนี้ยได้ปะเนี่ย ยี่สิบบาท
จ้าเดี๋ยวต้องจ้า
น้องเจจะบาทนะเลยสวัสดีค่ะ
ของเจสามร้อยจ้า จ้า
อันนี้เอาแรกอีกป่ะ
จ้า
แรกอีกเก้าบาท เป็นข้าวเหนียว
จ้าขอบคุณค่ะ
คุณจ้า หนึ่งก็ตำปลาร้า
ของเฮาอย่างอีกบ่ทั้ง เนื้อสิเนื้อสิโชว์ออฟจะได้ทายตอนยกเหล่าเขาบ้าง มันต่ำไปไม่ยกเหล่าบ้างยกเปียร์หนึ่งในร้อย
ยายุวัฒนะเนาะ
<laughs> เอ้ย
จะไปเอิญเรา
ออนไลน์ทั่วโลกโซเชียลค่ะ เบื้องหลังเธอ <laughs> ปลานี่ต่อแคบ หม
โอ้สุดยอดครับ
ูเด้อเพิ่นเด้
ร้านนี้
อ
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งยโสธร มาลองชิมได้ครับ ยอด